หรือแม้แต่ค่ากัณฑ์เทศน์เนี่ย เนี่ยอาตมามาบิณฑบาตเนี่ยบิณฑบาตที่เชียงรายนี่นะโหคนใส่บาตรกัน เยอะแยะเลย แต่อาตมาไม่ได้รับเงินนะอาตมาไม่รับเงิน จริงๆแล้วการทำบุญเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้เงินนะแม้แต่ค่ากัณฑ์เทศน์เนี่ยอาตมาก็ ไม่ได้รับเงิน ค่ากัณฑ์เทศน์คืออะไรรู้ไหมโยม ค่ากัณฑ์เทศน์เนี่ย รู้ไหมคืออะไร ค่ากัณฑ์เทศน์ก็คือการหมายความว่าหู เทศก็หมายถึง เทศนาหรือ แสดงธรรม นะแสดงธรรม ค่ากัณฑ์เทศน์หมายความว่าให้โยมเนี่ยมาฟังเทศนะ <laughs> ให้โยมเนี่ยเอาหูมาฟังนะ เอาฟังเทศการก็คือหู คือตั้งใจ ตั้งใจฟังธรรมแล้วเราจะเกิดปัญญา แล้วเราก็จะสามารถปฏิบัติเข้าถึงธรรมได้นี่แหละคือค่าค่ากัณฑ์เทศน์ ไม่ใช่ไม่ใช่เงินนะเงินไม่ใช่ค่ากัณฑ์เทศน์นะ เงินคือของบาดใจไม่ใช่ ปัจจัยนะปัจจัยมีกี่อย่าง ปัจจัยมีสี่ ปัจจัยมีสี่อย่างมีอะไรปัจจัยหนึ่ง อาหาร สอง เครื่องนุ่งห่มสาม ที่อยู่อาศัยสี่ยารักษาโรคเนี่ยคนเราถ้ามีปัจจัยสี่ก็อยู่ได้ นะสามารถพึ่งตัวเองได้แต่ต้องมี ธรรมะด้วยนะธรรมะทำให้เราพึ่งตัวเองได้ นะแค่เรามีปัจจัยสี่เราก็อยู่ได้ อยู่แบบพอเพียง